สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาส่งงานที่ อำเภอเดชอุดมนะครับ หลังวัด แสงเกษมนะครับ ก็เป็นงานรั้วสำเร็จรูปความสูงที่2 เมตรนะครับ มีคานคอดิน นะครับรั้วสูงอยู่ที่6 แผ่นนะครับ6 แผ่นรั้วเมตร20นะครับ ส่วนเสาสูงก็สูง2 เมตร 10นะครับ รวมทั้งงานประตูรั้วนะครับ งานระแนงรั้วนะครับ ก็ถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชม การส่งงานของทีมงานของส.นำชัยรุ่งเรือง นะครับ ให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ประตูรั้ว นะครับ เป็นรางเพลากลมนะครับ ล้อคู่ นะครับ รั้วมีประตูเล็ก ในช่องนะครับ ในช่องประตูนะครับ นะครับ เพื่อความสะดวกในการเข้าออก สำหรับเจ้าของบ้านนะครับ ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งของส.นำชัยรุ่งเรืองนะครับ ขอบคุณมากครับ ทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ